น้องเพื่อนครูชาวกันทรารมย์ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันครูปีที่ 67 ที่ สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพบริหารการศึกษาอำเภอกันทรารมย์ได้จัดขึ้น
ทีภวันตุเต ตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
พี่น้องเพื่อนครูชาวกันทรารมย์ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันดี เป็นวันครูปีที่ 67 ที่ สมาคมผู้ประกอบวิชาชีพบริหารการศึกษาอำเภอกันทรารมย์ได้จัดขึ้น ซึ่งถือว่า ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากข้าราชการครูในสังกัด ทุกสังกัดในกันทรารมย์รวมทั้งพ่อครูแม่ครูครูบำนาญก็เรามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป้าหมายหลักของผมคืออยากให้วันครูของกันทรารมย์นี้เป็นวันที่รอคอย เป็นวันที่รวมพลคนกันทรารมย์ ผมยังยึดสโลแกนว่าไม่มีใครรักเรา เท่ากับเราชาวกันทรารมย์รักกัน เมื่อครูมีพลังกิจกรรมต่างๆของครูบาอาจารย์เราในการดำเนินการในอนาคต ลูกหลานบ้านเรา จะเป็นคนดีศรีกันทรารมย์เหมือนกับ ครูดีศรีกันทรารมย์ที่เรามีในวันนี้ ขอบคุณ ท่านผู้บริหารผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อนครูกันทรารมย์ขอบคุณเทศบาลขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ ที่ได้อำนวยความสะดวกและก็สนับสนุนงบประมาณครั้งนี้ ขอบคุณบุญยพงษ์ทัดเทียม ขอบคุณโรงเรียนอนุบาลกันทรารมย์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ และขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ใส่บาตรในช่วงที่ของวันครูเรานะครับ ตอนนี้ คณะครูเราก็ใส่บาตรนะครับ ภาพเป็นความประทับใจภาพเป็นความชื่นใจในวันครูของครูกันทรมเรา แต่ท่านก็เต็มใจหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบาน เพื่อที่จะให้ ตัวเองได้มีโอกาสได้ทำบุญ โดยเฉพาะในวันครู ปีนี้การใส่บาตรมากมายทีเดียวนะครับ ล้นหลาม นะครับ แรงศรัทธาจากครูทั้งอำเภอกันทรมก็ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรแต่ปีนี้มีส่วนหนึ่งของข้าราชการบำนาญได้มาร่วมทำบุญกับเรา ก็ถือว่าเยอะมากเยอะจริงๆ เยอะกว่าทุกปี ซึ่งเป็นภาพประวัติศาสตร์ของครูกันทรมเราจริง ๆ เนื่องในวันครูปีนี้นี่ก็คงจะฝาก คุณครูที่อยู่ในประจำการว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเด็กของเรานะครับ เด็กมีคุณภาพก็ทำให้บ้านเมืองเรามีคุณภาพ ไม่ขออะไรมากขอให้เด็กมีคุณภาพแค่นั้นอ่านออกเขียนได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะนะครับ ส่วนเรื่อง คุณภาพนอกจากนั้นก็คงจะเป็นเรื่องของความประพฤติวินัยของเด็กนะครับ ก็ต้องฝากว่าอย่างน้อยก็ให้ดูแลนะครับใกล้ชิดเด็กรักเด็ก ก็ขอให้เอาคำขวัญของท่านนายกปีนี้ไป ใช้นะครับ เพื่อเกิดประโยชน์ในการประกอบอาชีพของวิชาชีพครูเราครับ
ก็จะได้ ไม่ได้อ่านรายชื่อนั้นนะครับก็ถอดเกียรติบัตรออกเพื่อไม่ให้เกิดความ สะดุดหรือว่าไม่ราบรื่นในการรับนะครับ อันนี้คือ step ของการ จัดรับรางวัลที่เหลือคุณครูเราก็สามารถนั่งเก้าอี้ที่อยู่ด้านหลังได้นะครับ ด้านหลังนะครับ พ่อครูแม่ครูข้าราชการบำนาญที่มาร่วมกิจกรรมที่